นางคบกับคนนี้ปากบอกมีความสุข แต่ดูสภาพความเป็นจริงเหมือน เอ่อ ฝืนตัวเอง ฝืนตัวตนของตัวเอง ไม่มีความสุข ไม่เป็นตัวเองเหมือนตอนอยู่กับผัวเก่า มันสิมามีความสุขอีหยัง มีแต่ความสุขจอมปลอม ป๊าดนั่นผู้บ่าวผู้บ่าวอินเดียมาเซ่ฮัลโหลแล้วเนี่ย ผู้บ่าวอินเดียมาเห็นไหม หุ่นผอมันสิไปส่งอินเดียส่งแขกส่งลาติน ตัว เออ จะไปหาผัวท่านเชคหรือจะไปหาผัวแบบแถวลาตอกลาตินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แขกกับอินเดียเขาว่าฉันสวยนะจ๊ะ เออ เมืองไทยเขาบอกว่าฉันน่ะหุ่นเป็นยักษ์ขมูผี แหมเธอฉันน่ะของดีชาวแขกนะจ๊ะ เออ เขาพากันแลนแย่งฉันคืออย่างนี้ อุ๊ย <laughs> แม่ชีได้ฝันเห็นว่ามีหมาดำวิ่งรอบบ้าน จึงได้ขอให้ถ่ายรูปให้ดู แม่ชีจึงบอกให้แกะคำหมากออกให้ดู ปรากฏว่ามีเส้นผมที่บักน้อยๆบอกว่าคือเส้นผมของผมแท้ อืม มีเส้นผมมีเล็บน้ำบ่อ ตาย ร้ายร้ายร้ายมาก พี่อยู่เมืองไหนในสวีเดนคะ สเมอร์เกนค่ะ อย่ายกแตงโมบ่อย ข่อยอิจฉา ข่อยบ่มี <laughs> อุ้ยยายเล็ก กลับไปเฮ็ดเอามาอย่างยายเล็ก อืม มีคนบอกเริ่มจีบแบบไหน ได้ไปรีแพร์ <laughs> อุ้ย มึงจีบกันท่าไหนถึงได้ไปรีแพร์จ๊ะ เฮ้อใช้แอปไม่ใช้แอปก็สวยจะบอกขอบคุณค่ะ ข่อยเคยเห็นผู้หญิงเล่นของใส่ผู้ชายบทสุดท้ายประคองของไม่ได้เป็นบ้า เป็นป่วงไป วันพระทั้งห้องทั้งกรีดบางมือคืนนักกะแก้ผ้าปล่อยตู เปลือยตู อืมอะไรเนาะ <sighs> ที่ผอ.แก้ผ้าไม่ได้ว่าโดนของนะคะ เผอิญว่ามันร้อนแล้วก็เมืองนอกเนี่ยการแก้ผ้าอาบแดดเป็นเรื่องปกตินะคะ <laughs> แต่ว่าผอ.ไม่ได้แก้ผ้าเลียนออมบ้านเด้อ อืมบ่ส่งยากค่ะ เฟี้ยงหลายๆ นางไม่กลัวของเข้าตัวบ่ยายสาย เอามันเข้าแล้วจ้า เอ่อ จนได้แกะคำหมากเบิ่งทุกอัน ปรากฏว่ามีทั้งเศษเล็บเศษผม ทุกอย่างม้วนในคำหมาก ใต้พาน แม่ชีเลยบอกให้เอาไปทิ้ง เพราะบอกน้อยๆได้เอาไปทิม บ้านจะโกรธจนงานไหว้ครู เอ่อ ได้ไปจัดใต้หลังคา แรงมาก แรงมาก มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอยายสาย มันถึงขนาดนั้นเลยติยาย โอ๊ยตาย เออ คิดนำบ้านที่นางเห็นใสๆว่าจะได้ จนได้แกะคำหมากคำพลูออก ปรากฏว่ามีเศษเล็บเศษผม อู้ อุบาทแท้ อุบาทแท้ ส่งพวงหรีดและธูปได้ไหม เห็น เอ่อ ชอบจุด <laughs> พี่สุ พี่สุจะ <laughs> โอ้ รีแพร์มันสิ อั่น น้อยติ ผ่านศึกมาหลายขนาดนั้น เราก็ต้องดูค่ะว่ามันจะแบบยับยั้งได้ไหม ผอ.นางทำหมันแล้วเด้อ เฮ็ดแล้วจ้ะ แต่ว่าซุมื้อนี้พฤติกรรมที่เป็นก็คือเป็นสอดอจ้ะ มาจากสอดอนะคะ ไม่ได้มาจากการทำหมันค่ะ มันมาจากสอดอนะคะ กีตดก็สิได้ไปรีแพร์ล่ะเนาะ <laughs> กีตดค่ะ กีตดนะคะ ตอนอยู่กับผัวเก่า ผัวเก่าเอาใจทุกอย่าง พอมาอยู่กับแมงดาต้องเอาใจเขา สมน้ำหน้ามันค่ะ แม่ชีบอกให้เอาไปถิ่ม และแม่ชีว่าทำไมไหว้ครูไม่ทำพิธีช่วงเช้า และคือบ่ทำกลางแจ้ง หันตัว หันตัว เอ่อ บ้านให้เหตุผลว่าไหว้ตามสะดวกบ่สนใจอิหยัง แต่แม่ชีอธิบายว่า ถ้าไหว้กลางคืนมีแต่ไหว้ผี โอ้ ซัมพ้อปวงไปทั่ว คิดทำแต่ละอย่าง เลดี้บอกผยบด้วยเรื่องแบบนี้มีจริง ก็มีจริงค่ะ แต่ว่ามันทำอะไรผยบไม่ได้ ข่อยฟังนิทานเรื่องนี้แล้วกลัวนอนคนเดียว นั่น นับจากนั้นมาบอกน้อยๆกับบ่เคยได้เข้าร่วมพิธีไหว้ครูอีกต่อไป เออเนาะ อย่า อย่าไปเข้าเด้อ อย่าไปเข้าเด้อ มันเล่นแต่ของสกปรกของแรงได้ผล แต่ผลกรรมก็แรงไม่แพ้กัน <coughs> โอ๊ย ผอ. กะอย่าทุกเม้นหลาย อ่านของยายสายรุ้งมันยังต่อเนื่อง <laughs> กะสั่วนางสิพิมพ์เนาะ ก็ต้องหาอ่านผู้นั้นผู้นี้นำ ยายเลดี้ลืมอ่านนิทาน เอ้า ก็อ่านนี่ล่ะยาย ยายสายรุ้งเล่าไปสามตอนแล้วจ้ะเลดี้ เอาติ เอ่อ เรียกมันอีผีปอบได้เลย แม่ชีบอกว่าถ้าตอนไหว้ครูได้ทำพิธีเสร็จ นั่นหมายถึงบักน้อยๆสิสู้พลังมืดเขาบ่ได้ นับจากนั้นมาบักน้อยๆกะบ่เคยกินข้าวที่ไผเอาให้กินจักคน โอ้ เธอก็เลิศอยู่เดะนี่ บ้านข้อยเป็นปอบเด้อแนวนี้ โอ้ บ้านอีงานสมัยก่อน มีศาลพระภูมิก่อนรื้อศาลออก แล้วสร้างบ้านพร้อมสระว่ายน้ำ อืม